ชุมชนย่านนางเลิ้งนะครับก็เป็นชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งของพระนครนะครับเดิมเนี่ยมีฐานะเป็นอำเภอครับแต่ปัจจุบันนะครับรวมเข้าด้วยกันกับเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับเหลือเพียงชื่อชุมชนเท่านั้นพื้นที่ปัจจุบันนะครับอยู่ในแขวงวัดโสมนัสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและแขวงสวนจิตรลดาเขตดุสิตทิศเหนือเนี่ยจรดกับถนนพิษณุโลกนะครับทิศตะวันออกจรดถนนหลานหลวงทิศตะวันตกจรดถนนราชดำเนินนอกและทิศใต้จรดกับถนนจักรพรรดิพงศ์ครับ โอเคครับ นะครับ ครับขอบคุณนะครับ แต่ก่อนนะฮะคุณผู้ชมย่านนี้นะฮะเขาเรียกกันว่าสนามกระบือหรือว่าสนามควายนั่นเองนะครับแต่หลังจากได้มีการพัฒนานะฮะขยายอาณาเขตพระนครให้กว้างขึ้นมีการขุดคลองผดุงกรุงเกษมนะฮะย่านนี้ก็เลยเรียกกันว่านางเลิ้งนั่นเองส่วนคำว่านางเลิ้งเนี่ยน่าจะมาจากโอ่งหรือตุ่มของชาวมอญนะฮะที่เขาเรียกกันแต่ก่อนเรียกว่าอีเลิ้งอีเลิ้งอ่าแต่มันก็ดูไม่ค่อยไพเราะใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนเป็นนางเลิ้งที่มีขายกันอยู่ทั่วนี่นี่เองนะครับโอเคเดินชมตลาดดีกว่าของกินน่าจะเยอะไป ขายยังไงครับคุณป้าครับ
ชุดละยี่สิบห้าบาทจ้า
ชุดละยี่สิบห้ากระทงละยี่สิบห้าใช่ไหมอ๋อ
ห้าบาทนี้ของเรากระทงนี่ทำจากใบตองแห้งนะธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับผม อืม อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ได้ราดน้ำจิ้มไหมคะ
อ่า ราดเลยครับ
อร่อยบอกต่อนะ
ได้เลยครับผมจำได้ว่าเด็ดมากผมเคยมาเดินเล่นทีหนึ่ง หลังจากที่เรานะฮะก็ได้ซื้อขนมซื้อของกินเติมพลังกันที่ตลาดนางเลิ้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็เดินมานะฮะทะลุวัดแคนางเลิ้งเนี่ยเพื่อจะไปยังฝั่งหลานหลวงนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าสิ่งที่ผมจะพาไปต่อจากนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของย่านนางเลิ้งเลยทีเดียวงั้นอย่ารอช้าฮะเรารีบไปดูเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะ
หลังจากที่นิดแล้วก็พี่ก้องนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ก้องคะ
ครับผม
เริ่มต้นที่
เริ่มต้นนะครับอันดับแรกเลยเราก็เรียนรู้การใช้งานของเครื่องเบื้องต้นนิดหน่อย
มามา ค่ะ
นะครับฝั่งนี้จะเป็น deck แรกนะครับ deck ที่หนึ่ง
อือหือ
ฝั่งนี้จะเป็น deck ที่สอง เราต้องนำเพลงจากสอง
อืม
deck นี้มา mix กันนะครับแล้วก็ทำให้พวกคุณสนุกกัน
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเราเริ่มจาก deck แรกก่อนนะครับอันดับแรกเราก็ไปที่เพลงแรก นะครับแล้วก็จุดนี้
อันนี้คือ
แล้วอันนี้เป็นตัวปรับ low mid high นะครับ แล้วก็เตรียมเพลงที่สองที่จะเล่นออกไปข้างนอก
อันนี้คือเด็กที่สอง
ใช่ใช่นะครับ ก็หาจังหวะในหู ได้ยินไหมครับ
อืม
ได้ยินไหมครับ
ดีเฮ้ยเสียงชัด
โอเค
เสียงมันมาก เราก็มามิกกันตรงกลาง
ใช่
หนูว่าสสสสมองหนูเริ่มเริ่ม
ครับ
เริ่มเริ่มแบ่ง deck หนึ่ง deck สองและผสมและ
ครับ ครับ มันไม่ง่าย <laughs> มันไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่ได้แล้วพี่ มัน ไม่ได้แล้วพี่หนูทำหนูว่า
ครับ
ให้นักเรียนพี่โชว์ดีอะค่ะให้เขามาทำให้ดูเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
ได้เลย ได้เลย ได้เลยครับ
ตอนนี้นี่อยู่กับ dj สาวสวยนะคะมาดูกันเลย ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสวีทค่ะ
ทำไมถึงมาเริ่มเป็น dj อะคะ
เพราะว่าชอบฟังเพลงอยู่แล้วอะค่ะตั้งแต่เด็กแล้วก็คือชอบฟังเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เลยแบบใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นดีเจ
เพราะว่าเล่นดนตรีไม่เป็น <laughs> ใช่เล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย
อ๋อจริงเหรอคนที่ไม่มีพื้นฐานการเล่นดนตรีก็สามารถเป็น dj ได้
ใช่ค่ะเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่าง
แล้วตอนนี้ชอบสไตล์การ mix แบบไหนมากที่สุดอะคะ
แนวเพลงเหรอคะ
ใช่
ก็ตอนนี้ อี ดี เอ็ม กำลังมาแรง
นี่ได้รู้มาว่าการ mix เพลงอะค่ะจนจะต้องมีการอะไรนะเข้าเพลงออกเพลง
อ๋อค่ะ
ช่วงจังหวะแบบนี้ค่ะมันมันคือเทคนิคยังไงอะคะ
ก็คือเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็เหมือนมีมีห้องเพลงแต่ละเพลงคือเข้าออกตรงไหนให้ฟังดูแล้วเออท่อนมันสวยเข้ากันนะคะ
อย่างเพลงช้าแบบช้าๆเนิบๆเลยแล้วกระโดดไปเพลงเร็วอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบ
ก็ต้องไล่ไปไล่ feel
แล้วถ้าสมมติว่าเราเปิดให้คนฟังฟังเนี้ยค่ะเราจะรู้อารมณ์เขาได้ไงว่าตอนนั้นเขาไปถึงไหนแล้วอะไร
อ๋อ ก็ต้องค่อยๆหยอดค่ะเวลาทำงานอะค่อยๆหยอดเอาเพลงนี้อ่ะดู feedback ว่าดีไม่ดีเขาเต้นไหมอ่ะหยอดอีกอย่างนี้ใครอย่างไรเต้นมากกว่ากันก็ก็ต้องเอาทางนั้นนะคะบางทีอาจจะใส่ฮิปฮอปเข้าไป
อืม
หรือว่าจะเป็นทิ้งทิ้งท่อน down เป็นท่อนร้องก็คือให้คนพัก
อืมมีมีท่อนรองเสริมให้คนแบบได้ร่วมสนุกกันไปด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยอ่ะ มันมันยากอ่ะ
มันยากใช่ไหม
สวิตจำได้ยังไงว่ามันแบบมันต้องเล่นยังไงใช้อุปกรณ์ตรงไหนอ่ะสำหรับเราคือมันยากมากอ่ะ
อืมก็ครั้งแรกที่เรียนก็รู้สึกว่ามันยากมากคือเวลาตอนเรียนตอนแรกค่ะคอร์ส basic ก็คือจะเอารูปรูปของเครื่องเนี่ย
เป็นนอนฝัน
เก็บ ไม่ <laughs> เก็บไว้ในโทรศัพท์เลยว่า
อ๋อ
จำแหละว่า
จำปุ่มมัน
ใช่ว่าปุ่มไหนทำอะไรยังไงเรียกยังไงใช้วิธีการใช้ใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจำได้
สวีทคะ นอกจากไอ้เจ้าเครื่องนี้ค่ะได้ข่าวว่ามีซอฟต์แวร์ที่จะช่วยให้เราเล่นได้เหมือนกัน
ค่ะ
ซอฟต์แวร์มีชื่อว่าอะไรคะ
Record Box ค่ะ Record Box นะคะก็จะช่วยเรื่องจัดระบบเพลงของเรานะคะแล้วก็ Mark Mixing Point นะคะแล้วก็ช่วยเรื่องการดีไซน์เพลงของเราให้สวยงามมากยิ่งขึ้น
อืมก่อนที่จะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะกับเจ้าเครื่องตัวนี้ มันแตกต่างอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนย้อนไป
ค่ะ
ก็จะเป็นแผ่นไวนิลแล้วก็แผ่นซีดี
อืม อือฮึ
ก็คือ ตัวนั้นจะดิบมากถ้าเป็นตัว Record Box นะคะก็จะอำนวยความสะดวกเราขึ้นมาก็คืออันเนี้ยก็คือสามารถวาง mark เพลงห้องเพลงของเราอะค่ะ
ก็คือเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้ช่วย
ช่วยช่วยได้เยอะเลยใช่ค่ะ
ช่วยได้มากเลยทีเดียวใช่ไหมวันนี้นะคะดิได้ความรู้ดีๆเพียบเลยนะคะต้องขอบคุณน้องสวีทแล้วก็ฝากน้องสวีทไปขอบคุณพี่ก้องด้วยนะคะสำหรับการ mix เพลงนะคะแล้วก็เส้นทางสายอาชีพของการเป็น dj เนี่ยไม่ได้ยากเกินความสามารถเลยค่ะนิดว่านิดจะลงเรียนคอร์สที่นี่สักคอร์สหนึ่งนะคะส่วนคุณผู้ชมไปอัปเดตสิ่งดีๆที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยก็ทำให้เรานั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะเวลาบันทึกการเดินทางของผมเนี่ยอย่างเจ้าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะฮะก็ทำให้ผมนั้นสามารถทั้งถ่ายภาพนะฮะด้วยความคมชัดระดับสูงด้วยแถมยังสามารถบันทึกการเดินทางของผมได้นี่ โดยไม่ต้องพกกระดาษสมุดปากกา